ครับผม จะพามาเดินชมสวนนะครับ ก่อนจะไปโรงพยาบาล ครับผม ก็ที่สวนก็ปลูกหลากหลายครับ เป็นสวนเกษตรผสมผสานครับผม บ้านสวนเคโร ก็มีมะขามเทศครับ ถึงหน้ามะขามเทศก็ได้กินมะขามเทศครับผม แล้วก็ต้นน้อยนา นาเนี่ยครับมีเล้าไก่ครับผม เกษตรผสมผสาน เล้าไก่ เลี้ยงไก่ครับ อันนี้ไก่ ไก่งวง อันนี้ไก่ต๊อก ประมาณนี้ครับผม เป็นเกษตรผสมผสาน อันนี้ไก่หูขาว ไก่เขาเรียกไก่แจ้ ไก่ป่าเปล่า ไก่ป่า ไก่ป่าครับ เป็นที่ส่วนตัวครับ ล้อมหมดเลย นี่ไก่หยอง นี่ไก่ชนครับ ไม่รู้มาจากชลบุรี แถวระยอง แถวไหนไม่รู้อะ จำไม่ได้ละ มีหลายที่โพด ก็ประมาณนี้ เนี่ยครับ ไก่ โอ้ บินไกลนะ มีรีวิวสวนบ้านสวนเคโรให้ดูครับ อันนี้ก็ต้นมะรุม ปลูกหลากหลาย มะม่วง ขนุน เนี่ยครับ ขนุน ต้นมะนาว มะนาวก็ได้กินเยอะนะ ออกทีนึงหลายครับ มีต้นเล็กต้นใหญ่ผสมไป อันนี้ก็ต้นกระเจียวครับ ดอกกระเจียวครับ ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงไก่อยู่ข้างล่างครับ พื้นที่ก็จะสะอาดหน่อยนึง ดอกกระเจียวครับ ดอกกระเจียว ไก่เล่นพังหมดละ นี่สวนรวมๆของบ้านสวนเคโร นี่ไก่ป่าอีกแม่หนึ่ง เนี่ยครับสวนเกษตรผสมผสานของบ้านสวน ตอนนี้กำลังเจาะบาดาลครับเจาะบาดาลเอง เอาน้ำ บาดาลมาใช้งาน ครับกำลังพัฒนาสวนไปเรื่อยๆให้มันดูหลากหลาย เนาะเข้าใจความหมาย ดูหลากหลายจะได้มี ของอยู่ของกินของออกตลาดบ้างอะไรบ้าง ยามไม่มีงานจะได้ออกตลาด ก็ประมาณนี้ครับผม นี่ทางแถบนี่ก็ได้กินเรื่อยนะชะอม ครับ ไก่งวง มีไก่งวงไก่ต๊อกผสมผสานกันไปเรื่อยเปื่อยครับ แค่นี้แหละครับผมขอบคุณมากครับ บ้านสวนเคโร๊ะครับผม